รอรู้ถึงเงียบสงบเธออาจไม่ได้อยู่คนเดียวเสียงดนตรีข้างกับกองจะมีพี่ตอมลองเธอมาหลับต่ออยู่เดียวมองตาไหมนั้นจะลองทำสิ่งที่ห่าง
ภาพวาดมรณะ ในย่านตลาดของเก่าที่ซ่อนตัวอยู่ในตรอกเล็กๆของกรุงเทพมีร้านขายของโบราณชื่อ เรือนเงา ที่เต็มไปด้วยวัตถุโบราณและของสะสมหลากหลายจิตรกรหนุ่มนามว่าธันวา ผู้มีฝีมือการวาดภาพที่เป็นที่ยอมรับในวงการศิลปะเดินทางมาที่นี่เพื่อหาแรงบันดาลใจใหม่สำหรับนิทรรศการครั้งถัดไป เมื่อเดินผ่านชั้นวางของเก่าที่มีฝุ่นก็หนาแน่นธันวาก็สะดุดตากับภาพวาดใบหนึ่งที่แขวนอยู่มุมร้าน มันเป็นภาพวาดที่ดูเก่าแก่มีกรอบไม้แกะสลักลวดลายซับซ้อนภาพนั้นแสดงให้เห็นทุ่งหญ้าโล่งกว้างในยามค่ำคืนที่มีแสงจันทร์ส่องสว่างเหนือศีรษะทว่าบรรยากาศในภาพกลับแฝงไปด้วยความอึดอัดและความเงียบงันที่น่ากลัว ธันวารู้สึกถูกดึงดูดโดยภาพนั้นทันทีเขาถามเจ้าของร้าน ภาพนี้ราคาเท่าไหร่ครับ เจ้าของร้านเป็นชายชราอายุราว70 ปีเขามองธันวาด้วยสายตาที่แปลกประหลาดก่อนตอบว่า ภาพนี้ไม่ขายหรอกหนุ่มมันมีประวัติที่ไม่ค่อยดีนัก ประวัติอะไรครับธันวาถามด้วยความอยากรู้ ชายชราลูบเคราสีขาวยาวของเขาแล้วเล่าว่ากันว่าภาพนี้เป็นผลงานของจิตรกรที่มีชื่อเสียงในสมัยรัชกาลที่ 5 แต่เขาตายอย่างปริศนาหลังจากนั้นใครที่เป็นเจ้าของภาพนี้ก็มักจะพบกับเหตุการณ์แปลกๆและจบชีวิตอย่างน่าเศร้า คำพูดของชายชรากลับยิ่งกระตุ้นความสนใจของธันวาเขายื่นเงินจำนวนหนึ่งให้ชายชราโดยไม่ฟังคำทัดทาน ผมจะเอาภาพนี้ครับไม่ว่ามันจะมีเรื่องอะไรผมก็ไม่กลัว ชายชรามองเขาด้วยสายตาหนักใจก่อนยอมรับเงินและส่งภาพให้พร้อมกล่าวเตือนครั้งสุดท้าย ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นอย่าหาว่าฉันไม่เตือนนะหนุ่ม เมื่อธันวานำภาพกลับมาที่ห้องพักของเขาในคอนโดใจกลางเมืองเขาก็เริ่มรู้สึกถึงบางสิ่งที่แปลกไปเขาแขวนภาพนั้นไว้บนผนังในสตูดิโอส่วนตัวและนั่งมองมันอยู่ครู่หนึ่งความเงียบสงบในภาพกลับทำให้เขารู้สึกเหมือนมีสายตาของใครบางคนจ้องมองเขาอยู่ คืนนั้นธันวาฝันประหลาดเขาเห็นตัวเองยืนอยู่ในทุ่งหญ้าของภาพวาดแต่ท้องฟ้ากลับเต็มไปด้วยเมฆดำลอยต่ำและเสียงลมพัดแหลมดังราวกับเสียงคร่ำครวญของวิญญาณเขาสะดุ้งตื่นขึ้นมาพร้อมเหงื่อที่ชุ่มใบหน้าหัวใจเต้นแรงราวกับเพิ่งวิ่งหนีอะไรบางอย่าง ในวันถัดมาธันวาพบว่าภาพวาดนั้นเปลี่ยนไปแสงจันทร์ในภาพดูเหมือนจะริบหรี่ลงและที่มุมหนึ่งของทุ่งหญ้าปรากฏเงาร่างคนที่ไม่เคยมีมาก่อนธันวาขมวดคิ้วพลางคิดว่าเขาอาจมองผิดแต่เมื่อคืนต่อมาเงาร่างนั้นกลับชัดเจนขึ้นเป็นร่างของชายคนหนึ่งที่นั่งคุกเข่าและก้มหน้าราวกับกำลังร้องไห้ ความเปลี่ยนแปลงของภาพวาดเริ่มทำให้ธันวากังวลเขาตัดสินใจโทรหาเหมย เพื่อนสนิทที่เป็นนักประวัติศาสตร์เพื่อขอคำปรึกษาเมื่อเหมยมาถึงและเห็นภาพเธอก็หน้าซีดทันที ธันวานี่มันภาพของนเรศ จิตรกรชื่อดังที่ตายในห้องของตัวเองเมื่อ100 ปีก่อนนี่นาเขาวาดภาพนี้ก่อนตาย และมันก็มีข่าวลือว่าภาพนี้เป็นคำสาปของเขา คำสาปหมายความว่าไง ธันวาถามด้วยความสับสน เหมยอธิบายว่ากันว่าภาพนี้จะสะท้อนชะตากรรมของผู้ที่ครอบครองมันทุกคืน มันจะแสดงเหตุการณ์ล่วงหน้าของคนที่คุณรู้จักที่กำลังจะตาย ธันวาไม่เชื่อในตอนแรกแต่ทุกคืน ภาพวาดกลับเผยฉากการตายของคนที่เขารู้จักทีละคนคืนหนึ่ง เขาเห็นภาพของวุฒิเพื่อนสนิทที่กำลังลื่นตกจากบันไดวันถัดมาวุฒิก็ประสบอุบัติเหตุลื่นตกบันไดเสียชีวิตจริงๆ ธันวาพยายามทำลายภาพนั้นแต่ไม่ว่าจะเผาฉีกหรือโยนทิ้งภาพนั้น ก็กลับมาปรากฏอยู่บนผนังเดิมเสมอราวกับมันมีเจตจำนงเป็นของตัวเอง หลังเหตุการณ์ของวุฒิธันวาเริ่มฝันร้ายถี่ขึ้นและสิ่งที่เลวร้ายกว่านั้น คือเขาเริ่มเห็นเงาร่างงอในภาพเป็นคนอื่นๆ ที่ใกล้ตัวเขามากขึ้นรวมถึง ปานวาดพี่สาวของเขาเองคืนหนึ่งภาพวาดแสดงให้เห็นปานวาดยืนอยู่กลางถนนในยามค่ำคืน พร้อมรถที่กำลังพุ่งเข้าหาเธออย่างรวดเร็ว ธันวาตื่นขึ้นมาในสภาพหวาดกลัวเขารีบโทรหาปานวาดทันที พี่ อย่าออกจากบ้านวันนี้นะผมฝันร้ายเกี่ยวกับพี่ ปานวาดหัวเราะเบาๆปลอบใจ ธันวาพี่ไม่เป็นไรหรอกอย่าคิดมากนะ แต่คืนนั้นเองปานวาดถูกรถชนเสียชีวิต ในลักษณะเดียวกับที่ปรากฏในภาพวาดธันวารู้สึกสิ้นหวัง และโทษตัวเองเขาเริ่มสงสัยว่าคำสาปนี้อาจเกี่ยวข้องกับวิญญาณของจิตรกร นเรศ ธันวาตัดสินใจค้นคว้าประวัติของนเรศเพิ่มเติมเขาพบว่า ในช่วงสุดท้ายของชีวิตนเรศถูกกล่าวหาว่าใช้ภาพวาดของเขาเพื่อสาปแช่งคนที่หักหลัง และทำลายชีวิตของเขาแต่หลักฐานทั้งหมด หายไปพร้อมกับการตายของเขา ธันวาจึงเดินทางไปยังบ้านเก่าของนเรศที่ยังคงตั้งอยู่ในชุมชนเล็กๆชานเมืองเขาพบยายมาลัย หญิงชราที่เคยเป็นคนรับใช้ของนเรศยายมาลัยเล่าให้ฟังว่า นเรศถูกทรยศโดยเพื่อนและคนรักของเขาเองเขาจึงใช้ภาพวาดสุดท้ายนี้เพื่อแก้แค้น แต่ดูเหมือนคำสาปจะกลายเป็นดาบสองคมวิญญาณของเขาไม่สามารถสงบสุขได้และคำสาปนั้นก็แพร่กระจายไปยังผู้ครอบครองภาพ ในขณะเดียวกันธันวาเริ่มสังเกตว่าภาพวาดแสดงฉากที่ดูเหมือน จะเป็นเขาเองในคืนหนึ่ง เขาเห็นตัวเองยืนอยู่ในห้องสตูดิโอพร้อมเงาร่างดำสูงใหญ่ที่คืบคลานเข้ามาจากมุมมืด ธันวาเริ่มเข้าใจว่าเขาอาจเป็นเป้าหมายสุดท้ายของคำสาปนี้เขาจึงตัดสินใจร่วมมือกับเหมย และยายมาลัยเพื่อหาทางปลดปล่อยวิญญาณของนเรศ พวกเขาพบว่ามีวิธีเดียวที่จะยุติคำสาปได้นั่นคือการนำภาพวาดกลับไปยังสถานที่ที่ มันถูกวาดขึ้นครั้งแรกนั่นก็คือห้องทำงานเก่าของนเรศ ซึ่งยังคงอยู่ในบ้านที่ถูกปล่อยทิ้งร้างมานานกว่า100 ปี ธันวาเหมยและยายมาลัยรวบรวมความกล้าหาญและเดินทางไปยังบ้านหลังนั้นในคืนเดือนมืดบรรยากาศรอบบ้านเงียบงัน จนได้ยินเสียงลมพัดผ่านต้นไม้ และเสียงร้องของสัตว์กลางคืนบ้านเก่า มีลักษณะทรุดโทรมผนังและพื้นถูกปกคลุมไปด้วยเถาวัลย์และประตูไม้เก่าดูเหมือนจะเปิดได้ยากลำบาก ธันวาถือภาพวาดในมือรู้สึกได้ถึงความหนัก อึ้งที่ดูเหมือน จะไม่ใช่น้ำหนักของภาพแต่เป็นพลังบางอย่างที่มองไม่เห็นเหมยเดินตามหลังพร้อมถือไฟฉาย ส่วนยายมาลัยถือมาลัยดอกไม้และธูปเพื่อทำพิธีบวงสรวงวิญญาณ เราต้องไปที่ห้องทำงานของนเรศ ซึ่งอยู่ชั้นบนสุดของบ้านนี้ ยายมาลัยกล่าวพร้อมสั่นศีรษะเบาๆราวกับพยายามข่มความกลัว ทั้งสามคนเดินขึ้นบันไดไม้เก่าที่ส่งเสียงเอียดอาร์ตในทุกย่างก้าวเมื่อถึงชั้นบนสุดพวกเขาก็พบกับประตูไม้บานหนึ่ง ที่มีรอยแกะสลักลวดลายซับซ้อน ซึ่งดูเหมือนจะเป็นลายเดียวกับกรอบของภาพวาด นี่น่าจะเป็นที่นี่ เหมยกล่าวก่อนเปิดประตูอย่างระมัดระวัง ภายในห้องมีข้าวของกระจัดกระจายและบนผนังยังคงมีภาพวาดและเฟรมไม้ ที่นเรศเคยใช้วาดภาพอยู่บรรยากาศภายในห้องเย็นเยือกแม้จะเป็นฤดูร้อนธันวานำภาพวาดไปวางไว้บนโต๊ะกลางห้องตามคำแนะนำของยายมาลัย ยายมาลัยเริ่มจุดธูปและกล่าวคำบวงสรวงเรียกวิญญาณของนเรศให้มาปรากฏตัว ข้าแต่ดวงวิญญาณของคุณนเรศ หากท่านยังอยู่ในที่แห่งนี้โปรดปรากฏกายและบอกเล่าความในใจเพื่อให้เราช่วยปลดปล่อยท่านจากความทุกข์ ทันใดนั้นลมเย็นก็พัดมาจากทุกทิศทางไฟฉายในมือของเหมยดับวูบและเงาร่างหนึ่งเริ่มปรากฏขึ้นตรงมุมห้องมันเป็นชายในชุดโบราณใบหน้าซีดเสียว และดวงตาดำมืดเขามองภาพวาดที่อยู่บนโต๊ะก่อนหันมามองธันวาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความโกรธและความเจ็บปวด พวกเจ้ามาที่นี่ทำไม เสียงของเขาเย็นเยียบและก้องกังวาน ธันวารวบรวมความกล้ากล่าวตอบผมต้องการช่วยคุณปลดปล่อยคุณจากคำสาปที่คุณสร้างขึ้นเองมันทำร้ายคนมากเกินไปแล้ว นเรศหัวเราะเยาะช่วย พวกเจ้าจะช่วยข้าได้อย่างไรคำสาปนี้คือสิ่งที่ข้าสร้างขึ้น จากความแค้นของข้าเองมันไม่มีวันสิ้นสุดจนกว่าคนที่ข้าต้องการจะแก้แค้น จะได้รับผลกรรม แต่ทุกคนที่คุณแค้นได้ตายไปหมดแล้ว เหมยตะโกนคำสาปนี้ไม่ได้นำความยุติธรรมมาให้คุณแต่มันทำร้ายคนที่ไม่เกี่ยวข้องคุณต้องปล่อยวาง นเรศเงียบไปชั่วครู่ก่อนตอบเสียงเบา ข้าไม่สามารถปล่อยวางได้ความแค้นของข้าลึกเกินกว่าจะลบเลือนได้แต่หากพวกเจ้าต้องการยุติคำสาปนี้จริงๆ พวกเจ้าต้องทำลายภาพวาดด้วยวิธีเดียวเท่านั้น วิธีอะไร ธันวาถาม เผามันด้วยเปลวไฟจากเทียนที่ข้าใช้วาดภาพนี้ นเรศกล่าวก่อนชี้ไปที่มุมหนึ่งของห้อง ซึ่งมีเทียนไขเก่าที่ดูเหมือนจะถูกทิ้งร้างไว้นานปี ธันวาหยิบเทียนไขนั้น และจุดไฟจากไฟแช็กของเขาเปลวไฟจากเทียนดูเหมือนจะมีสีแดงเข้มที่ผิดธรรมชาติ เมื่อเขานำเทียนไปจ่อที่ภาพวาดเปลวไฟก็ลุกลามอย่างรวดเร็ว พร้อมเสียงกรีดร้องที่ดังก้องไปทั่วห้อง เงาร่างของนเรศเริ่มเลือนรางและสลายไปพร้อมกับภาพวาดที่กลายเป็นเถ้าถ่านยายมาลัยกล่าวคำสวดเพื่อส่งวิญญาณของนเรศไปสู่สุคติขณะที่ธันวาและเหมยยืนมองเหตุการณ์ด้วยความโล่งใจ หลังจากเหตุการณ์ในคืนนั้นธันวารู้สึกเหมือนยกภูเขาออกจากอกเขาไม่ฝันร้ายอีกต่อไปและคำสาปของภาพวาดก็จบสิ้นลงแต่ประสบการณ์ครั้งนี้ทำให้เขาเรียนรู้ถึงพลังของความแค้นและผลกระทบที่มันสามารถสร้างได้ ธันวาตัดสินใจเริ่มต้นชีวิตใหม่โดยใช้ศิลปะของเขาเพื่อสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามแทนที่จะสะท้อนความทุกข์เขาหวังว่าวันหนึ่งงานของเขาจะช่วยเยียวยาหัวใจของผู้คนแทนที่จะนำพาความหวาดกลัวมาสู่พวกเขา